มีแสงนะคะ มีสีนะคะ ให้กับนักวิ่งได้ตื่นตาตื่นใจในมิตินะคะ ของการวิ่งแบบใหม่นะคะ ทั้ง สาม ระยะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม และจุดกองเชียร์นะคะ ซึ่งเดิมทีเราเคยเห็นแต่จุดกองเชียร์ช่วงเช้า ปีนี้จุดกองเชียร์นะคะ จะมีสีสันของการเล่นไฟนะคะ อ่า ทั้งหมด สามสิบแปด จุดนะคะ สิบเก้า หน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะ จะเป็นการวิ่งนะคะ ทางผู้จัดบุรีรัมย์มาราธอนเนี่ยก็อยากให้นักวิ่งนะคะ อ่า ได้สัมผัสการวิ่งกลางคืนก็คือ ไนท์รัน นะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ค่ะ
ครับ แล้วก็เวลาเท่าไหร่ถึงยังไงครับเพื่อที่
การปล่อยตัว อ่า ระยะมาราธอน สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ค่ะ ฮาล์ฟมาราธอน สิบเก้าจุดสามศูนย์ และมินิมาราธอน ยี่สิบจุดสามศูนย์ ค่ะ
คือถ้ากับหลังหลังจากเสร็จการวิ่งเนี่ยก็คือนักเที่ยวสามารถไป เอ่อ
นัก นักวิ่ง อ่า ตอนนี้หลังจากวิ่งเสร็จใช่ไหมคะ มีอาหารก็คือเราทำแบบสตรีทฟู้ดนะคะ
อืม
อ่า รูปแบบของสตรีทฟู้ดเนี่ย เดิมที อ่า ก่อน ก่อนโควิดเนี่ย เราก็จะมีการ อ่า แจกข้าวกล่องให้กับนักวิ่ง แต่ตอนนี้สตรีทฟู้ดจะเป็นของดีของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารของพื้นบ้านนะคะ ข้าวขาหมูลูกชิ้นยืนกินนะคะ อ่า แล้วก็ อ่า ปาท่องโก๋ชุมพล คือหลายๆอย่างที่ ที่เป็นไฮไลท์ของจังหวัดบุรีรัมย์ทั้งหมดจะมารวมในงานวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ซึ่งเป็นสตรีทฟู้ดค่ะ แล้วก็ในส่วนของสตรีทฟู้ดเนี่ย ก็จะเป็นในรูปแบบ เอ่อ ให้กับนักวิ่งนะคะ ได้สัมผัสกับอาหารพื้นบ้านค่ะ
โอเคคาดว่าจะมีคนประมาณเท่าไหร่ที่
ตอนนี้เป้า เป้า เป้าจริงๆทั้งหมด สามหมื่น คนนะคะ เฉพาะนักวิ่งนะคะ อ่า ตอนนี้ฟันรันเราแยกออกไปเป็นวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ ส่วนของ อ่า คาดว่าจะมีนักวิ่งและผู้ติดตามเข้ามานะคะ ในจังหวัดบุรีรัมย์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมไม่ต่ำกว่า สามหมื่น คนค่ะ ขึ้นไป นะคะ และมีผู้ติดตาม ส่วน อ่า ผู้ติดตามก็ตอนนี้โรงแรมและที่พักของจังหวัดบุรีรัมย์ได้ถูกจองเต็มไปหมดแล้วนะคะ รวมถึงเต็นท์นะคะ ที่ทางผู้จัดเนี่ยให้ให้กับนักวิ่งนะคะ ที่ลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นเอาเต็นท์มาเอง หรือทางผู้จัดมีเต็นท์ให้ตอนนี้ก็ได้ถูกจองเต็มหมดแล้วค่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวค่ะ ท่านอยากขอความร่วมมือพี่น้องชาวบุรีรัมย์ได้ให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวยังไง
อ๋อค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็ฝากพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะ ร่วมต้อนรับนักวิ่งนะคะ รวมถึงผู้ติดตามในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม เราเป็นเจ้าบ้านที่ดีทำให้นักวิ่งและผู้ติดตามประทับใจและได้กลับมาเที่ยวในจังหวัดบุรีรัมย์อีกค่ะ ก็ขอเชิญชวนให้ชาวจังหวัดพี่น้อง เอ่อ ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ทุกท่านนะคะ ได้ต้อนรับนะคะ นักวิ่งพร้อมผู้ติดตามนะคะ ร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดี แล้วก็ มี มนุษย์มีมี อัธยาศัยที่ดีนะคะแล้วก็ต้อนรับ นักวิ่งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมค่ะ